ที่ดูที่โอ้โหรูปรูปรูปขนนะ
โอ้ นี่คือชุดเดินป่านะครับ <laughs> คุณยายนะครับ เป็นไงบ้าง คุณยายหน่อยคุณยาย
สวยมากค่ะ อันนี้เป็นน้ำตกชั้นสองนะคะ น้ำตกห้วยยางชั้นที่สองค่ะ National Park in Thailand
เก่งมาก โอ้ ยอดครับ
ยอดครับ
นี่ก็จะเป็นบริเวณทางขึ้นชั้นสี่นะครับ
สวยครับ มีลิงเล่นน้ำสามตัวครับ
<laughs> ซื้ออะไรครับ
กะปิ กะปิ
ดังไหมร้านนี้
คงดังอะคองวัน ไม่ดังแม่จะมาเหรอ
โอ้โห
โจ้หมานจริงว่ะ เออ เรียกปลาอะไร
ปลาอะไรไม่ <laughs> ไม่รู้กันนะ โอ้ ได้ด้วย
เนี่ยเขาเรียกปลาอะไรเนี่ยไอ้ตัวไหลเนี่ย เหรอโอ้นี่ลูกมัน เออ
กุดคราดอืม
เมื่อกี้ได้เหรอ
กินได้ดิ
ว่า
<laughs>
กินไม่ได้ตะกี้
โอ้เพียบเลยครับ
มันมีศุกร์เสาร์อะ โอ้ ได้ ว่าพื้นที่ตรงนี้นะแต่ว่ามันโครงข่ายอะ
ภูเขาอะไรอ่ะ โอ้ยเมื่อเลยอ่ะ เขาต้องกระจกเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเขาเรียกกันแล้ว
พวกเราจะมาตรวจ
กินแต่น้ำน้ำเยี่ยว
ผัดผักก่อนผัดผักรวม
เป็นไงบ้างครับ
ผัดผักแล้วก็มันมีของเล่น
นี่นี่
ผัดผักไม่ใส่เนื้อสัตว์อ่ะ
<laughs> โหวัยรุ่นน่ะวัยรุ่นเนี่ย
สั่งเลย
แล้วเราเอาอะไร
เช้านี้นะครับ เราก็มาที่สะพาน สรานวิถีนะครับ ไปดูกันพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
ถึงไหมนะว่าเราจะมากี่โมงก็สว่าง
แล้วกูไม่กูก็ไม่ได้กลับบ้านไง จบแล้วเนี่ย ตอนนี้ทำงานอยู่ตม ศิลปากร จบภาษา
หน้าเด็กเด็กอะ
ภาษาจีน
หน้าเด็กมากเลย
พี่พี่น้อง พี่ถูกป่วยแล้วเนี่ย นี่พี่
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาชม วนอุทยานเขาตาม่องร่ายนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่าข้างในนี้ มีอะไรบ้างแล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ บรรยากาศฟินจริงๆฮะ ไม่ไกลนะครับอยู่ที่ประจวบนี่เอง ไปชมกันเลย อันดับแรกเข้ามานะฮะก็อ่านประกาศกันก่อนนะครับ ห้ามยานพาหนะทุกชนิดเข้ามาในพื้นที่ก่อนรับอนุญาตนะครับ ส่วนผู้ที่จะตกปลานะครับ ก็ต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ทุกครั้งนะครับผมตามนี้เลยนะ ไปต่อ มีร้านสวัสดิการนะครับ พื้นที่กางเต็นท์ บรรยากาศตอนเช้าดีมาก ร้านสวัสดิการน่ารักมากนะฮะ เดินเข้ามาหน่อยครับ ก็จะเจอป้ายนะครับ บอกว่า จุดชมวิวอีก สามร้อย เมตร ไป ลุยต่อ ลานกลางเต็นท์ โว้ ต้องมากางให้ได้
ถ้าน้ำขึ้นจะสวยกว่านี้นะ แล้วก็ไปนั่งกินกาแฟตรงนั้นต่อ
ครับ โอ้โห
นะดูเลยทั้งวัน
สุดวิวดีมาก วิวแบบสุดยอดเลยครับเนี่ย ถึงได้ตามหามานาน ไม่ไกลจากเพชรบุรีเลย โอ้โห วิว วิวพันล้านอันนี้ ปูนะฮะเพื่อนๆ
ข่าวว่าเต้ลงต่ำๆดิ ต่ำๆแล้วช้อนอ่ะ
อ๋อ
ช้อนเตี้ยๆเออช้อน
อ๋อ โอเค
ช้อนลงอ่ะอ่าตาย
ไปแล้ว
นั่นน่ะ เรียง
ขอเดินสำรวจแป๊บเดียว มันบอกอีกสองร้อยเมตร ไปไหนไม่รู้ จะเจอจุดชมวิว อันนี้ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็จะเป็นกระบองเพชรทะเลนะ โอ้ my god มันสวยมากแล้วก็ธรรมชาติมาก โอ้โห เอเอว
เดีย
สามร้อย
จำรอย
มันขนาดนั้นเลย
ปลาหมึกเท่าไหร่
มีแต่ตัวเมีย มีแต่ตัวเมีย
เขาเจ้าของ
เขาไม่เจ้าของ
แม่ค้าไปไหนแล้วนั่น
อุ้ยหมึกก็ไอ้นี่
โอ้ มาดูปูสดๆฮะ
โลเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวคิดเลย
ฮะ
ลูกไม้
สองร้อยห้าสิบ
ตายยัง
ปู
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาโทรอยู่
โอ้มีกั้งด้วย
อุ้ยหมึกลอกลอกลอกเปลือกด้วย
นี่เขาเพิ่ง
เพิ่งขึ้นมาเลย
หมึกดีนะ
ใช่
หมึกลอกไอ้นี่
มันยังเป็น
บอกบอก
เพิ่งขึ้นมาเลยยังตายไม่เลยอันนี้โหลเท่าไหร่
มาไม่จุกมาไวไว
สองร้อยห้าสิบ